สวัสดีครับผม สวัสดี FC ที่รักฮักแพงสู้ผู้สู่คนครับพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเมืองเลยครับ มาอยู่บ้านสองมื้อพี่น้อง กับดักไก่กับบ่ได้ยามครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเข้าไปยามเบิง ไปเบิงไปรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดธุระ เสียงไก่ขันอยู่นี่ครับตรงนึงนี่ ไปเฮ็ดธุระทางนอกมาสองมื้อครับผม เป็นยังไงไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง นี่ละไม้ ใต้ต้นหมากไม้ป่านี่เหรอพี่น้องที่บ่าวมังเลยมาเฮ็ดคลิปเที่ยวแล้วนี่ครับผม โอ้ยมีห้อยมาเคลียร์อยู่พี่น้องมีห้อยมาเคลียร์มาเล่นอยู่ครับ มีห้อยมาเคลียร์อยู่ เอา หลังหนึ่งดีดแล้วพี่น้อง หลังหนึ่งดีดแล้วแต่ว่าบ่เห็นตัวครับผม ลันขี่ตัวบ่หรือจังได หลังนี้ยังอยู่ดีสบายดีคือเก่าครับ หลังนั้นพี่น้อง ดีดแล้ว เอา ขาดพี่น้อง ขาดครับผม โอ้ย นี่ลักษณะการขาด มันวนขึ้นมาหอดเทื่องพี่ครับ เอา โอ้ยขนบานสะเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมีขี่ขโมยแล้วบัดนี้ ขนไก่บัดนี้ โอ้ยปลาหมุนอุ้ยปุ้ยพี่ หุ่น ไม่หมุนอุ้ยปุ้ยครับผม มันขี่ขโมยหรือ แมวปลาหรือหยังมาลักเอาพุ่นขนวานซาไปทั้งพุ่น พุ่นไปหาอันนั้นพุ่นพี่น้อง เอา เสือกเส้นบักใหญ่คือขาดได้บ่นี่ โอ้ย ขนหวานครับทีบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนำฮอยขนลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่ามันสิไปทิศทางใดล่ะครับ มันสิขึ้นไปทางเทิงบ่ สองหลังนั่น พุ้นอีกหลังหนึ่งก็ยังอยู่ดีอยู่ นำฮอยขนเบิ่งก่อนพี่น้อง มันสิไปทางใด ขนหวานขึ้นมานี่ครับนี่ ฮอยขนใหญ่เป็นทางขึ้นมานี่พี่น้อง ขึ้นไปทางเทิงพุ้น นำฮอยขนลองเบิ่งครับ เกลี้ยงพี่น้อง บ่เห็นขนแล้วครับบัดนี้ นำมาไกลเติบแล้วครับ ว้าย แม่นอีหยังมาลักกินเนาะบัดนี้เนาะ สัตว์ป่ามันหลายครับพี่น้องในเกาหลีนี่ นี่แหละครับ มันขึ้นมานี่แหละ เสียงไก่ขันอยู่พี่น้อง พวกอีเห็น พวกแมวป่า หมาจิ้งจอก หมาในก็มีนะพี่น้องเด้อ นำบ่ไหวแล้ว ขึ้นภูไปหน้าติ๊กๆ ครับ นี่ ขนใหญ่ทางมาอยู่ พี่น้อง ขนใหญ่เป็นทางไปอยู่ครับ ขึ้นเขาไปพุ้นครับผม ขึ้นไปเทิงเขาพุ้น ย่านแม่นหมาจิ้งจอกอยู่ครับแบบนี้ นำบ่ไหวครับ เริ่มมืดแล้ว จักหน่อยก็สิค่ำแล้ว เดี๋ยวไปหาเชือกเส้นใหม่มาเปลี่ยนพี่น้อง มันอยากกินก็ให้มันไปกินซะครับ อยู่บ่ได้อยู่บ้านสองมื้อ หมาลักไปกินจ้อย หมาป่าหมาจิ้งจอก เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเมืองเลยสินั่งถ่ายิงนกจักหน่อยแล้วก็สิเมือบ้านครับผม ขอบบุญขอบคุณครับผม สวัสดีครับ